ครับสวัสดีครับเช้าเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้จะมาเรียนรู้วิธี เสียบยอด เสียบยอดมะเขือยาวนะครับ ครับเสียบยอดมะเขือยาวฮะ อันนี้กิ่งนี้เพิ่ง เสียบไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เห็นไหมครับ รอยแผลยังยังอยู่นี่แหละครับ อันนี้เพิ่งเพิ่ง เดี๋ยวปรับกล้องให้ดูนิดนึงฮะ อันนี้คือกิ่งที่ต่อไปเมื่อ เมื่อวานก่อนนะครับ ยังคลุมผ้าอยู่ยังคลุมถุงอยู่นะครับ สังเกตนะครับยังมีเหื่อแล้วก็กิ่งยังสดใสอยู่ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อ ต่อกิ่งไหนกิ่งนี้ เห็นไหมอยู่ไหน เนี่ยกิ่งกิ่งนี้นะครับ นี่จะให้ต่อกันชัดๆเลยว่าเวลาเวลาทำเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับนี่ครับ อันนี้คือยอดมะเขือยาวนะครับ เราตัดมาแค่ปลายฮะ เลือกหากิ่งที่สมบูรณ์นะครับที่พร้อม จะเสียบนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ปอพลาสติกครับ ที่จริงมันจะห่อแบบนี้ เห็นไหมครับมันจะห่อแบบนี้ปอพลาสติกครับ อันนี้ซูมมาใกล้นะครับเดี๋ยวจะ ฉีกเวลาใช้ฉีกแค่นิดเดียวครับแค่นี้เองครับ เห็นไหมครับ เราจะใช้ประมาณสองชิ้นนะแค่นี้เองนะต่อหนึ่งกิ่งนะ ครับเคยดูตามไปนะครับ เราจะต่อตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ครับ เราจะต่อตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวจะคว่ำกล้องให้ดูนิดนึงอ่า ครับจะต่อตรงจุดนี้นะครับ วิธีต่อไม่ยากนะครับ นะครับ ตัดก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นกิ่งนี้ไหม ใบส่วนนี้ครับยังเยอะเกินไปครับ ตัดออกไปเลยครับ แขนงที่ไม่ใช่ครับ ตัดออกไปเลย ครับ จะเหลือกิ่งประมาณนี้ครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อย ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผ่าต้นตอเลยครับ ผ่าที่ต้นตอแบบนี้ครับ ผ่าลงให้ตรงๆนะครับแล้วก็ เราก็จะมาเสี้ยมลิ่มตัววีกัน ครับวิธีทำก็ ใช้มีดต้องคมมากเลยนะครับ พยายามฝานให้เรียบครับ เนี่ยครับ ด้านหนึ่งครับ ครับ สังเกตว่า จะเป็นรูปตัวตัววีคว่ำลงนะครับ แผลต้องเรียบมากๆเลยครับเพื่อเราต้องการให้ให้มันสนิทมาก แล้วก็เสียบลงนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ หรือเราจะเลือกริมโน้นก็ได้ แล้วแต่สะดวก ให้ชิดด้านใดด้านหนึ่ง ให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าชิดด้านนี้นะครับผิวเปลือกก็จะติดด้านนี้ ถ้าชิดด้านนี้ ก็ผิวเปลือกจะติดด้านนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยใช้ใช้ปอพลาสติกครับ จริงๆปอปอพลาสติกนี่มันจะห่อนะครับแล้วก็คลี่ออกนะครับ นะครับ พันตั้งแต่ด้านล่างครับ ครับพันแบบนี้ พยายามพันให้ตึงที่สุดเลยครับ พยายามดึงดึงสายไว้ครับ แค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวก็คือ เราต้องคุมนะครับ ถุงพลาสติกเนี่ยที่จริงอะฮะ เราใช้วิธีกลับถุงนะ ถุงพลาสติกเนี่ยเดิมๆนะครับอันนี้เป็นถุงที่ใช้แล้วนะเก็บมาใช้ใหม่อะ มันจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ นะครับเรากลับเอาด้านในออกด้านนอกครับ กลับเอาด้านในออกด้านนอกแบบนี้ครับ ถุงมันจะมีลักษณะ ไม่รีบแบนนะครับมันจะลักษณะพองๆเพื่อเราจะได้สวมลงไปแบบนี้ ครับสวมแบบนี้นะครับ สวมเสร็จแล้ว ครับใช้ปอพลาสติกอีกเส้นหนึ่งนะครับ ครับจับถุงให้ยุ้มลง แล้วก็ พันหนึ่งรอบสองรอบนะครับแล้วก็ ผูกเงื่อนกระตุกไว้แบบนี้ครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับหนึ่งกิ่ง นะครับ ไม่รู้ว่า จะพอเห็นหรือเปล่านะครับถ่ายกล้องอยู่คนเดียวนะครับอันนี้เสร็จแล้วหนึ่งกิ่งนะครับ เห็นไหมครับจะเหมือนกันกับ กิ่งด้านด้านบนนี่เลยครับเสร็จแล้วครับ อันนี้คือกิ่งที่ติดแล้วนะครับเห็นไหมครับ ครับดูจากกิ่งแรกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะต่อ กิ่งนี้อีกกิ่งหนึ่งครับเป็นกิ่งที่สองนะครับ จะต่อด้วยยอดนี้นะครับ เห็นไหมครับยอดยอดมะเขือยาวนะครับ ยอดที่สมบูรณ์นะครับเลือกเอายอดที่การเจริญเติบโตดีนะครับแล้วก็ ยังไม่แจ้นะครับคือลักษณะการเหยียดกิ่งจะดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราเห็นนะครับ ชัดเจนนะครับ มีดนะครับปอกผลไม้ธรรมดานะครับแต่ ค่อนข้างจะคมแล้ว เดี๋ยวจะผ่าเสียบต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับ นะครับตัดเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะครับ ผ่าแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะฝานลิ่มนะครับ พยายามฝานทีเดียวให้ขาดไปเลยนะครับ แบบนี้ครับ ลิ่มพยายามให้มันเป็น ตัววียาวๆครับ เพื่อจุดสัมผัสจะได้เยอะขึ้นนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ จะเสียบแล้วนะครับ เราจะเลือกด้านที่สนิทที่สุดแล้วเมื่อกี้เสียบด้านนี้แล้วไม่สนิท เลยเลือกไปเสียบอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหลือขั้นตอนการ ผูกกิ่งครับ เราใช้วิธีคลี่ปอพลาสติกนะครับ ให้บางเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใหญ่มากครับ เราจะพันจากล่างด้านบนด้านล่างขึ้นบนนะครับ ครับ รอบสองนี่เน้นเน้นความตึงแล้วนะครับ สามรอบแล้วครับ สี่รอบแล้วครับ ห้ารอบครับ ผูกแค่ทีเดียวครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใช้ถุงพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกครับ อันนี้เก็บมาใช้งานนะครับ นะ เป็นถุงที่ใส่ขนมมาไม่อยากทิ้งขยะไป ครับ สวมลงแบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ ลงเลยครับนะ พอพลาสติกครับ วนนะครับ หนึ่งรอบ สองรอบนะครับแล้วก็ผูกเงื่อนกระตุกไว้เลยครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีต่อ มะเขือยาวบนยอดมะเขือพวงนะครับ อันนี้ต่อไว้ทั้งต้นเลยฮะ ต่อไว้หมดแล้วนะฮะอันนี้ติดแล้วนะครับเห็นไหมครับ จุดต่ออยู่ที่นี่ครับชัดเจนไหมครับ ครับ อันนี้ต้นที่ ที่ต่อแล้วนะครับเห็นรอยต่อไหมครับ ต่ออยู่ตรงนี้นะครับต่อจากติดดินเลยครับต้นมันกล้ามันขึ้นเองครับต้นมะเขือพวงนะครับ ต่อด้วยมะเขือยาวนะครับ ตัวนี้ที่จริงเก็บไปหลายลูกแล้วเก็บเป็นสิบแล้วครับเห็นลูกนี้สวยหน่อยครับ ถ่ายมาให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต่อไว้จากอ่า ต่อมะเขือพวงนะครับ นะครับรอยต่อจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้กิ่งที่แตกมาใหม่เป็นของมะเขือพวงนะสังเกตว่า ยังมีหนามอยู่เลยครับเนี่ยหนามอยู่เลย แต่อันนี้เป็นต้นมะเขือพวงอยู่นะครับตรงนี้จากด้านนี้ไปเป็นต้นมะเขือยาวนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ออกลูกนี่ครับ ครับลูกนี่ลูกอีกลูกหนึ่ง ครับ อันนี้ลูกหนึ่งตรงโน้นอีกลูกหนึ่งนะครับนี่ต่อมะเขือพวงนะครับ อันนี้เอามะเขือพวงมาเสียบไว้ กิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งมันก็จะอยู่ทางด้านโน้นนะครับ จุดต่อจะอยู่ตรง ตรงนี้ครับ ครับเห็นผลผลิตไหมครับว่ามันมันใช้ได้เลยครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้เข้าชม นานไปหน่อยนะครับ เอาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้ สำหรับการต่อมะเขือ ยาวบนยอดมะเขือพวงนะครับ